ประเสริฐถึงพร้อมด้วยอำนาจแห่งบารมีและบุญที่สั่งสมไว้แต่ปางบัน มีศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในการเผยแผ่สัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีมโนปณิธานว่า จะให้เลือดทุกๆหยดในร่างกายตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเป็นไปเพื่อกิจพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าหรือใต้ดิน ก็จะต้องขอสู้ถวายหัวจนสุดชีวิต ปฏิปทาอันละมุนละไมของท่าน ทำให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายเลื่อมใสทั้งกายวาจาใจ ขันติธรรมและเมตตาธรรมของท่านเป็นที่ซาบซึ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง ท่านจึงเป็นศิษย์ที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตให้การยกย่องและโปรดเป็นที่สุด องค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวถึงท่านพ่อลีในเรื่องนี้ไว้ว่า
บรรดาครูอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปหาท่าน องค์ไหนไปหาเราจะไม่ยอมหนีไปไหนนะเรา ไม่ยอมหนีไปไหนเราจะจ้อฟังดูกิริยาอาการที่ท่านต้อนรับลูกศิษย์ของท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ไปแต่ละองค์ละองค์ไปองค์นี้มาท่านจะปฏิบัติยังไง กิริยาอาการทุกอย่างภายนอกภายในท่านจะ มีอะไรเราจะฟังจับเอาทุก ทุกแขนงเลยทุกอาจารย์ เราไม่ยอมหนีแล้ว ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปหาท่าน อันนี้ท่านอาจารย์ลีไปนี่ พอไปแล้วก็ ไปจัดนู่นให้ท่านลีนะว่างั้นนะ ธรรมหาว่างั้นชี้มาเลย ไปจัดในป่านะให้ท่านลีนะพอนั้นแล้วเราก็ไปจัดให้ท่าน ท่านพัก เป็นมีแคร่เรียบร้อยเข้าไปพักอยู่ในลึกๆพอเหมาะพอดีแหละ ตอนวันนั้นมันค่ำแล้ว ท่านไม่ไปบอกได้เราไปจัดที่ให้ องค์อื่นองค์ใดท่านก็ไม่เคยบอกนะไม่เคย แต่ท่านจารีไปนี่ท่านบอกให้ท่านหาไปจัดที่นั่นให้นะชี้ชี้ไปทางป่าท่านก็เราก็รู้แล้ว เป็นที่เหมาะสม พอตอนเช้าฉันเสร็จแล้วท่านไปเลยนะท่านไปเอง ท่านพักแล้วแหละกลางคืนนั่นนะตอนเช้าไปหา ไปท่าน เราก็เราเข้าไปก่อนแล้วท่านตามหลังไปนะ หลวงปู่มั่นแล้วนี่ ท่านไม่เคยไปกับองค์ไหนนะอืม แต่ท่านพ่อลีท่านไปนะ ท่านไปดูไหน จัดที่ไหนให้ท่านลีล่ะว่างั้น ท่านท่านมองไปเห็นเออเข้าท่าอยู่นะท่านมองมองเออเข้าท่าอยู่มัน จัดแค่ เป็นลานเล็กๆให้ เอาเตียงอะไรไปวางไว้เรียบร้อยให้ท่านพักที่นั้น นั่นแหละท่านท่านไปดูนะ ครับท่านจารีท่านท่านไปดูเองเนี่ย เวลาพูดธรรมะกลางคืนก็เหมือนกัน น่าฟังพูดท่านพูดเด็ดเลยเดี๋ยวนะนั่น ลูกศิษย์ผู้เด็ดก็ไปหาท่านพูดแบบนั้นเลย ปึ๋ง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 เลยธรรมะมีแต่ธรรมะเด็ดเด็ดทั้งนั้นออก ผึ่งปึ๋งผึ่งผึ่งเลยแล้ว ฟังทุกระยะ ไม่ไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยแล้ว บรรดาครูบาอาจารย์องค์ไหนไปนี้เราจะจ้อตลอด มันจะเป็นนิสัยอะไรก็ไม่ทราบมันเป็นอย่างนั้นนะเรา อยู่พูดถึงเรื่องเรื่องท่านจารี ท่านโปรดมานานท่านโปรดมาเป็นประจำ ไม่เคยเห็นข้อใดว่าท่านตำหนิท่านลีไม่ดีอย่างนั้นไม่เคยมี ยกขึ้นแต่ว่าเด็ดเดี่ยว ท่านลีเด็ดเดี่ยวมากมาว่างั้น ท่านไม่เสียก็จะทำประโยชน์ได้มากมายนะท่านจารีนะแต่เสีย ที่ธาตุขันธ์ท่านไม่ดี
สมศักดิ์ศรีที่ท่านได้รับความไว้วางใจ จากท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมให้เป็นอัศวินแห่งกองทัพธรรมกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่ทรงธุดงค์มีธรรมะเป็นอาวุธ เล่ากันว่าท่านเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชกับชาติมาเกิดเพื่อบรรลุธรรม ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดที่ถ้ำเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ณ บ้านหนองสองห้อง ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายปาวและนางพ้วยนารีวงศ์ มีพี่น้อง เก้า คน เมื่ออายุท่านได้ สิบเอ็ด ปี ด้วยนิสัยที่ท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ในใจท่าน จึงคิดหาทางตอบแทนพระคุณผู้ให้กำเนิดอยู่เสมอ ท่านพ่อลีธรรมทโร อายุ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ วัดบ้านหนองสองห้อง ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหลวงปู่อ้มเป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านพระอาจารย์มั่นได้สอนท่านว่าให้ภาวนาพุทโธเพียงคำเดียวเท่านั้น ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตที่วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยมีพระปัญญาพิสารเถร หนูทิตปัญโยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเพ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ฉายานามว่าธรรมทโร แปลว่าพระผู้ทรงไว้ซึ่งศีลธรรม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านได้จำพรรษาที่เสนาสนะป่าช้าบ้านหัวงัว ตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร โดยมีพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์สามอจินจโนร่วมจำพรรษา ในพรรษานี้ท่านหลงไหลใฝ่ฝันในเสียงเพลงที่สตรีขับกล่อมร้องผ่านวัดทุกวัน ทำให้ท่านมีความกระสันอยากศึก ท่านต้องใช้ตปะธรรมและภาวนาพุทโธสู้ไม่ถอย จึงสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเอาชนะกิเลสมารมาได้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านจำพรรษาที่วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาด้านปริยัติและธรรมปฏิบัติต่อพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ให้ท่านธุดงค์ติดตามไปจำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพ่อลีได้เล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทและอนุศาสน์อยู่โดยสม่ำเสมอ ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งให้ท่านขึ้นไปนั่งสมาธิบนพระเจดีย์หลวงทางด้านทิศเหนือ ที่มีพระคงเจดีย์หลวงประดิษฐานอยู่ ที่ตรงนั้นเป็นมหามงคล มีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาบ่อยๆ ท่านพระอาจารย์มั่นคงทราบด้วยญาณเป็นแน่แท้ว่าท่านพ่อลีมีนิสัยวาสนาเกี่ยวข้องกับพระบรมสารีริกธาตุ ท่านพระอาจารย์มั่นได้สั่งให้ท่านไปธุดงค์ในที่อันเป็นมงคลสามแห่งคือ แห่งที่หนึ่ง ดอยขะม้อ